ใครถือบัตรเครดิตเดบิตอยู่บ้างคะ ระวังแฮกเกอร์เนี่ยตัดเงินออกจากบัตรเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ มีวิธีป้องกันยังไงและดูยังไงว่าเราโดนแฮก วันนี้น้ำว้าสรุปจบมาให้แล้วค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าไอ้วิธีที่มีมิจฉาชีพเนี่ยเขาไปขโมยเลขบัตรเราไปจำเลขหลังบัตรเราแล้วก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งเนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วค่ะขณะเดียวกันธนาคารเองเขาก็ take action เรื่องนี้นะเขาก็มีการตั้งระบบ OTP อะไรขึ้นมาแต่แฮกเกอร์เขาก็คิดวิธีใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นการตัดเงินจากบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตของเราทีละเล็กทีละน้อยแต่ถี่ๆมากยิ่งขึ้นก็ทำให้เราเนี่ยไม่รู้ตัวว่าอ้าวนี่ฉันโดนแบบว่าแฮกเกอร์ตัดเงินฉันไปทีละเล็กทีละน้อยเหรอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเราเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอยู่หรือเปล่ามาเช็คกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูกันก่อนค่ะว่าถ้าเราตกเป็นเหยื่อเนี่ยเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างแบบแรกนะคะก็คือบัตรเครดิตของเราเนี่ยถูกเอาไปรูดเป็นสกุลเงินอื่นค่ะคิดเป็นมูลค่าเงินไทยนะก็อาจจะอยู่ตั้งแต่แบบเอาไปรูดแบบ300บาทจนถึง 9,000 บาทก็มีโอ้โหอยู่ในเมืองไทยก็เจอเกิดมีคนจำเลขหลังบัตรเครดิตเราแล้วเขาก็เอาไปใช้ซื้อนู่นนี่ซื้อของแพงๆคิดในแง่ว่าถ้าเราเป็นคนสายช้อปปิ้งเดือนเดือนหนึ่งซื้อเยอะมากเราจะรู้ไหมว่าอันไหนนี่เราซื้อเองอันนี้แฮกเกอร์ซื้อเราก็ไม่รู้นะคะมันก็ไว้ใจไม่ได้นะต่อให้เห็นว่าเป็นเงินไทยก็ตามแบบที่2ค่ะก็จะมีการตัดเงินจากบัตรเครดิตเราทีละ 20-30 บาทแต่ตัดเป็นร้อยๆครั้งและทีนี้ความยากมันอยู่ตรงที่ว่าเวลาเขาตัดเงินจากบัตรเครดิตเราไปน้อยๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่ว่าจะมีการแจ้งเตือนนะคะมันก็น่ากลัวตรงที่ว่าเราก็จะไม่รู้เลยว่ามีแฮกเกอร์เนี่ยเขาตัดเงินจากบัตรเครดิตเราไปมาลองคิดดูดีๆนะคะถึงแม้เขาจะตัดครั้งหนึ่ง20-30 บาทบ้างรวมๆกันหลายๆครั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่ไม่น้อยเลยนะคะ ถ้าโดนเข้าแล้วแล้วเราต้องทำยังไงเมื่อเรารู้ตัวแล้วเนี่ยว่าเราโดนดูดเงินจากบัตรเครดิตไปแล้วนะคะอันดับแรกคือรีบโทรอายัดบัตรกับทางธนาคารก่อนเลยค่ะเพื่อที่จะได้ไม่โดนเสียเงินไปมากกว่านี้นะคะและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยไปทำบัตรใหม่ได้เลยค่ะต่อมาค่ะก็คือไปแจ้งความไว้นะคะแล้วก็รวบรวมหลักฐานว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนใช้บัตรค่ะยิ่งเรามีข้อมูลว่าเราอยู่ที่ไหนทำอะไรหรือว่าเรามีพยานบุคคลเนี่ยก็ยิ่งดีค่ะแล้วโจรเนี่ยรู้เลขบัตรของเราได้ยังไง อย่างแรกนะคะก็คือโดนแอบจดเลขหน้าบัตรแล้วก็หลังบัตรเอาไว้ค่ะ ยังไม่ต้องไปพูดถึงการโดนแฮ็กเลยนะคะ อันนี้อาจจะเกิดขึ้นตอนที่เราจ่ายเงินในร้านอาหาร เราจ่ายเงินให้เขาไปปุ๊บเขาก็เอาบัตรเครดิตเราหายไปไหนก็ไม่รู้ อันนั้นอาจจะเป็นจังหวะที่เขาแอบเอาเลขหน้าบัตรหลังบัตรเราไปจดก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะก็อาจจะต้องแบบจำไว้นิดนึงเผื่อเวลาเราโดนแฮ็กขึ้นมาเราจะได้รู้ว่าอ๋อมันอาจจะเป็นร้านนั้นหรือเปล่าที่เราให้บัตรเครดิตเขาไป ก็จะเป็นการ save ตัวเองได้มากขึ้นค่ะอย่างที่2นะคะก็คือเวลาที่เราเนี่ยซื้อของบนเว็บไซต์หรือซื้อของบนแอปพลิเคชันค่ะแต่คนที่ทำงานหลังบ้านในเว็บไซต์หรือแอปเหล่านั้นนะเขาอาจจะแอบจดเลขบัตรของเราแล้วก็เอาบัตรเครดิตเราไปใช้หรือบางเว็บนะคะที่มีระบบความปลอดภัยไม่ได้สูงมากค่ะอาจจะเป็นช่องโหว่ค่ะให้เหล่าแฮกเกอร์เนี่ยเข้าไปฝังโค้ด Copy เลขบัตรเครดิตที่เราเข้าไปกรอกสลับซื้อขายนะคะโหเจอแบบนี้บอกเลยว่าอันตรายมากค่ะหรือ Wi-Fi ฟรีสาธารณะเนี่ยก็น่ากลัวไม่แพ้กันนะคะเพราะอาจจะเป็นจุดที่แฮกเกอร์เนี่ยเขาเข้ามาเพื่อจะดึงข้อมูลเลขบัตรเครดิตของเราไปใช้ก็ได้ค่ะ ใครสนใจเรื่อง Wi-Fi ฟรีนะคะน้ำว้าก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ ไปเปิดดูกันได้ค่ะ ที่หนักไปกว่านั้นนะคะ บางทีเนี่ยทั้งเว็บนั้นร้านนั้นเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อหลอกเราโดยเฉพาะค่ะ ตั้งใจจะมาเอาเลขบัตรเครดิตเราไปแท้ๆ ดังนั้นนะคะ เตือนไว้ก่อนเลยว่าเวลาเราจะไปซื้อของร้านไหนนะคะ ให้เลือกร้านค้าหรือเว็บไซต์ที่เขามีแพลตฟอร์มทางการชำระเงินที่มันเป็นมาตรฐาน การชำระเงินด้วยบัตรเครดิตเนี่ยมันควรจะจบภายในเวลาแค่แบบ1นาทีด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ก็แนะนำว่าให้ระวังไว้ค่ะอย่างที่ 3 ค่ะก็คือแฮกเกอร์เนี่ยคิดบอทมาสุ่มเลขบัตร บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าต่อให้เรามีบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตที่เราไม่ได้ใช้เก็บไว้เฉยๆแต่มีเงินอยู่ในบัญชีนั้นนะคะ จะเป็นบัตรที่ไม่โดนแฮกไม่ใช่อีกต่อไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แฮกเกอร์เขามีบอทค่ะ เลขบัตรเครดิตเนี่ยโอ้โหมันเป็นเลขที่ตั้งมาแล้วอย่างดีมันจะไปสุ่มถูกกันได้ยังไง แต่ถ้าเกิดโปรแกรมบอทของแฮกเกอร์เนี่ยมันสุ่มขึ้นมาทุกวันทุกวัน มันก็จะต้องมีวันที่มันสุ่มจนถูกจนได้นะคะ อย่างเวลาเราจะไปจองโรงแรมมันไม่จำเป็นต้องมีเลข OTP นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดบอทสุ่มเลขเราจนถูกปุ๊บเราก็จะเสียเงินโดนตัดออกจากบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเราทันทีค่ะโหฟังแบบนี้แล้วรู้สึกหมดกำลังใจในการใช้บัตรแต่จริงๆแล้วมันมีวิธีป้องกันได้นะคะ วิธีป้องกันการโดนดูดเงินจากบัตรทุกรูปแบบวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะแล้วก็ได้ผลที่สุดก็คือการตรวจ statement ตัวเองอย่างสม่ำเสมอค่ะยิ่งสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ใช้บัตรนะโอ้โหยิ่งตรวจง่ายเลยว่าฉันไม่เคยไปที่นี่ใช้ที่นี่มันมียอดขึ้นมาได้ยังไงอันเนี้ยมิจฉาชีพแน่ๆค่ะ 2. เปิดการแจ้งเตือนผ่าน SMS แล้วก็เปิดการแจ้งเตือนผ่านแอปทุกบัตรที่เราใช้เลยนะคะแล้วสมัยนี้มันมีการแจ้งเตือนในไลน์ด้วยนะคะเพราะว่าสมมติว่าถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้ไปใช้บัตรแต่มันมีแจ้งเตือนขึ้นมาว่าเราใช้อ้าวเราก็จะรู้แล้วว่ามีคนแฮกบัตรเราแน่ๆ 3. หลายบัตรเนี่ยสามารถตั้งยอดใช้จ่ายสูงสุดต่อวันแล้วก็ยอดใช้จ่ายสูงสุดต่อครั้งได้เลยนะคะเราเนี่ยสามารถตั้งผ่านแอปของเราหรือว่าจะแจ้งธนาคารให้เขาตั้งให้เราก็ได้ค่ะ 4. ถ้าเกิดเราจำเป็นจะต้องกรอกเลขบัตรของเราลงเว็บหรือลงแอปไหนนะคะตั้งสติก่อนเลยค่ะแล้วก็ดูความน่าเชื่อถือของเว็บหรือแอปนั้นก่อนที่เราจะกรอกเลขบัตรของเราลงไปนะคะมีอีกหนึ่งทริคมาแชร์กันค่ะอย่าใช้บัตรเดบิตในการซื้อของออนไลน์นะคะแนะนำว่าให้ใช้เป็นบัตรเครดิตดีกว่าค่ะเพราะส่วนมากเนี่ยบัตรเดบิตธนาคารเขาก็จะมองว่าเป็นความรับผิดชอบของเราการที่เราจะไปทวงเงินคืนตามเงินคืนเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบได้ยากแล้วก็ได้ช้ามากนะคะยิ่งไปกว่านั้นสมมติบัตรเดบิตเราโดนไปแฮ็กใช้ที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เงินคืนนะอะแล้วสมมติเราจะไปอายัดบัตรทีต้องเสียเงินไปทำบัตรเดบิตใหม่กลับกันนะคะถ้าเกิดเป็นบัตรเครดิตธนาคารจะดูแลเราดีมากค่ะแจ้งเราไวสุดอย่างเช่นถ้าเกิดแบบมีคนเอาบัตรเครดิตเราไปรูดที่ต่างประเทศบ้างหรือมีการตัดยอดเราซ้ำๆธนาคารนี่โทรมาถามเลยว่าใช่เราหรือเปล่าที่เป็นคนใช้หรือว่ายิ่งไปกว่านั้นเขาเห็นว่ายอดมันตัดรัวๆมันแปลกจริงเขาอายัดบัตรให้เราก่อนเลยนะจ๊ะ สำหรับใครนะคะที่จำเป็นจะต้องใช้บัตรเดบิต แนะนำแบบนี้ว่าให้เปิดบัญชีแยกเอาไว้นะคะ แล้วเราอาจจะแบบใส่เงินสำหรับใช้จ่ายออนไลน์ในบัญชีนั้นไว้พอสมควรไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพื่อความปลอดภัยเวลาโดนแฮกขึ้นมาเราจะได้ไม่ต้องเจ็บหนักนะคะ หรือสำหรับใครที่ใช้บัตรเครดิตค่ะ อันนี้ก็แนะนำว่าแยกบัตรเครดิตสำหรับใช้จ่ายออนไลน์ไว้เลยว่าใบนี้ใช้สำหรับซื้อของออนไลน์นะ ให้ใช้วงเงินในบัตรเนี่ยไม่ต้องสูงมากทำให้เราเนี่ยสามารถมาเช็คการใช้จ่ายของเราได้ง่ายขึ้น เพื่อที่แบบว่ามันจะได้ปลอดภัยในการใช้งานนะคะ ช่วงสิ้นเดือนแบบนี้นะคะ อย่าลืมไปเช็คบัตรเครดิตดู statement ให้ดีๆนะคะ ยิ่งช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปเที่ยวจับจ่ายใช้สอยกันไปเยอะเลยนะคะ เช็คทุกครั้งจะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ หรือว่าถ้าเกิดมีใครเคยเจอแบบว่ามิจฉาชีพผ่านบัตรเดบิตบัตรเครดิตนะคะ มาแชร์เป็นประสบการณ์ให้ทุกคนฟังจะได้ระวังกันถูกนะคะน้ำว้าไปก่อนแล้วค่ะ